สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ ผมจะมาอัปเดตหน่อไม้นะครับ ที่โกดังผมนี่โกดัง ผมรับซื้อของเก่า รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าครับ นี่ครับ ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอให้ดูแล้วครับ หน่อไม้ผมปลูกไว้กอหนึ่งครับ นี่ครับ นี่หน่อไม้ผม ก็หน่อไม้ที่ปลูกไว้กินนะครับ นี่ไว้ทำอาหารคือหน่อนี้ครับ นี่กอนี้ นี่ กอนี้ครับ แล้วก็ อันนี้ปลูกไว้ใช้ลำครับ นี่ครับ ตัวนี้ไว้ใช้ลำ หน่อนี่กินมันจะขมครับ ใช้ลำนี่ใช้ดีมากนี่กอไผ่แบบนี้ครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ หน่อก็ออกอยู่ครับ นี่มีอยู่ครับนี่หน่อไม้ นี่ครับ ปลูกไว้ใช้ลำ แต่ที่ปลูกไว้ กินหน่อครับ ต้องไผ่แบบนี้ครับ นี่ ไผ่กิมซุงครับ เพื่อนๆ นี่ครับไผ่กิมซุง นี่ครับ ปลูกไม่กี่ปีครับปลูก2 ปี ถ้าบำรุงดีๆมันชื้นครับนี่ มันก็เลยออกหน่อ มีหน่ออยู่ครับ สี่หน่อครับเพิ่งออกครับ นี่ ผมเอาโฟมนี่ครับโฟมตู้เย็นผมนี่คลุมไว้แล้วก็รดน้ำแล้วก็คลุมไว้มันชื้นครับ นี่ครับหน่อนี่ครับ หน่อไม้ เอามาทำอาหารกินอร่อยครับ มันนิ่มครับหน่อไม้แบบนี้มันนิ่ม มันไม่ค่อยขม นี่ครับ ผมตัดปลายมันออกครับเพื่อนๆนี่ ผมตัดปลายไว้กินแหนงมันครับแหนงมันหน้าแรงนี่ผมไม่ให้มันสูง นี่ผมตัดออกตัวนี้ผมยังไม่ตัดครับเดี๋ยวผมก็ตัดออกครับนี่ ตัดสูงๆครับ ตัดสูงๆไว้ นี่ตรงที่ผมตัด ก็ออกเหมือนเดิมครับนี่ หน่อมันครับ อันนี้เป็นขยะผมครับ ขยะเยอะมากครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้กำจัดเลยครับ เพราะว่าฝนตก นี่ครับ แหนงหน่อไม้ ปลูกไว้กินเองครับ